กับอยู่แน่นอนอยู่แน่นอน ข้างในอยู่แน่นอน
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับ
สั่งบอไป
บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงานเบ้นนำชัยนะครับ มาคอยลุ้นคอยเชียร์กันนะครับว่า สิทำผลงานให้พี่ให้น้องได้ซ้ำใดนะครับ ส่วน สรรพคุณนั้นบ่ต้องกล่าวถึงเลยทีเดียวนะครับ แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์ไรหูดี นะครับ ลูกศิษย์แอดเทวดานะครับ
ขึ้น สูง
ลูกศิษย์แอดเทวดานะครับ
ลง หกใกล้ใกล้เจ้า
มันๆนะ
ขึ้นน้ำไทย ครับเป็นขนาดนักหรอก เบิ่งเรื่องละ เอามาเดินมา เดี๋ยวแล้วนะ
ตลาดหุ้นปั่นป่วนเสียเหลือเกินนะครับตลาดหุ้น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตลาดหุ้นอาจจะปั่นป่วนนะครับตอนนี้
สั่งบอต่อยเลยสั่งบอต่อยเด้อ ขอที่นั่น เป็นน้ำไทย จงโชคดี
สาม สองลงไป
ไปลูกมา
อย่าแผ่วอย่าแผ่วดันไปดันไป นานนานมึงไหน กลับไปแบบนิ่มๆเด้อท่านเลย กลับไปแบบนิ่มๆเนิร์ดๆนักสู้จากทุ่งกุลา โนมโตไหล เนื่องจากมันเป็นรูปลักษณ์รูปแบบเนิร์ดๆนะครับ
นิ่ง
ไหลยาว
โอ้ยไหลว่า
เบิ่งกันไปครับ
สั่งบอชกไปท่านเด้อ พี่น้องจำกันแน่นๆนะท่านเด้อจำกันแน่นๆนะ
ก็เป็นไฟเขาเมฆนะครับอดใจเด้อท่าน
ไฟเขาก่อนเมฆนะครับ
กับเพื่อนต่อไปกะ ดูแลบางเรื่องกันรอนะครับ เพราะว่าบางไปบางเหบอซอย พี่น้องคุยกันจำกันมาเลยตัวใดที่เข้าสองคนเล่นกันนะครับ กับปัจจัยยี่สิบตั้งเครื่องเสียงให้กับทางกับพี่คือหมอง มองงามๆเลย ร้อยสี่สิบพันไป
รอลุ้นรอเชียร์นะครับ ไปน้ำกันนะครับ เบ้นนำชัยนะครับ
กับตำแหน่งหางเมฆดำได้ ครับติดวันติดมาตลอด วันยังติดมาตลอดท่าน
ออกมาแล้วด้วยครับเพิ่นวานนะครับ
มากหน่อยสำเร็จเบิ่งกันไปท่านร้อยหกสิบพันไป
วันยัง
เลขที่เราคุยกันกำหนดกัน เป็นน้ำชัย คอยยกคอยเคลื่อนลอยตามลมกับมาหาพี่หาน้อง เบาเบา
มีเบามีเบาท่าน
กับผม
บ่เห็นเด้นี่
ลุ้นกันไปลุ้นกันไป สองร้อยกับสิบกันได้แล้ว คอยยกคอยเคลื่อน มากหน่อยสำได้เบิ้ง ติดลมบน เริ่มลอยเริ่มไหลนะครับ
บ่เห็นนะครับพี่น้องครับ ต้องขออภัยอีหลีนะครับ ผมบ่เห็นนะครับ
สองร้อย ห้าสิบพันไป ดูกันไปท่าน ถ้ามีเลขห้าสิบหกสิบดูด้วย เบา สองร้อย แปดสิบพันไป
โอ้นี่นะครับซื้อหัวนะครับ
เบาดีลงดี
โอ้นะครับเห็นยัง
สดใส น่าเสียดายนะครับช่างโบต้อยนะครับ
โอ้นะครับ
ลงบกไกลจากที่จากน้อง
ออกออกซ้ายไปออกซ้ายไป
สามร้อยสามสิบพันไป
พี่น้องออกก็เป็นน้ำมือท่านเด้อ บริเวณงานอยู่ท่าน ออกซ้ายออกซ้ายไปทิศ
บอลลงแบบนี้ อ่ามันบอลอันตรายหรอกมัน ลงแบบนี้บอลอันตราย แต่ว่าระวังระวังตึงเนี่ยมันจะอันตราย
เดี๋ยวบังไฟมันก่อน
มันก็มาหาข่อยละบัด
นี่นะครับ
ออกไปออกไป
คน โอ้ย แตกต่าง
เอาแบบนี้นะครับ
จะไป